รถมาแล้วรถมาแล้ว เด็กๆมาทำอะไรกัน หนุกไหมหนุกไหม หนุกไหมพี่ปกป้อง <laughs> หนุกไหมเปเปอร์หนุกไหมปิงปองหนุกบ่ หนุกหนุกหรือเหนื่อย หนุกหนุกหรือเหนื่อย รอรถจะกลับแล้ว นี่รถอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปเราไปขึ้นคันนู้นโหคนเยอะเลยตรงนี้ คนเยอะเลยเราจะได้ขี่ไหมเนี่ย มาเจ็ดคนสองที่นั่งเลย เร็ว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 มาตรงนี้พวกเธอขึ้นเลย เอาเลย มามาเออ ไปแล้ว ไปเลย เออ นั่งรถนี่รถแบบนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรรถราง โอ้โห อยู่ภูเขานะคะ ภูเขานะคะ
ต่อไปนะครับก็เป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะครับทุ่งแสนกวางนะครับ
อันนี้ โอ้นี่ไงกวางกวางเห็นกวางไหมเห็นกวางไหมนี่นี่นี่กวาง
มีกวางอยู่เก้าชนิดนะครับ
เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไงนี่ไง นี่ไงลูกกวางกวางโอ้โห กวางนี่ไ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 ง
ซ้ายมือ
นี่ไง กวาง นี่ไงกวางกวาง
ก็จะเป็นซิก้านะครับตัวผู้นะครับอยู่ในรั้วนะครับผม
กวางซิก้ากวางซิก้ากวางซิก้า
ตัวผู้จะมีเขาที่ใหญ่อันตรายนะครับ
กวางซิก้าโอ้โห
ซ้ายมือเราก็จะเป็นเก้งเผือกเก้งแดงนะครับ
เอ
สีขาวสีน้ำตาลตัวเล็กนะครับมีเก้งนะครับ
อนี่นี่นี่เก้งเก้ง เก้ง เก
ขวามือเราก็จะเป็นกวางดาวนะครับลายจุดขาวตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับทางด้านขวามือเรานะครับ
้งอันนี้เก้ง โอ้ โอ้กวางดาวอยู่ข้างนู้นกวางดาวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว้าวว้าว โอ้กวางเยอะแยะเลยกวางเยอะแยะเลยข้างนี้มีกวางเยอะแยะ
ข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็นจุดป้อนอาหารกวางซิก้านะครับตัวเมียนะครับ
โอ้กวางซิก้าดูดูกวางดูกวาง
นะครับ
เฮ้ย
ป้อนอาหารได้นะครับซิก้าตัวเมียแล้วก็เนื้อทรายตัวน้อยนะครับไม่อันตรายนะครับป้อนอาหารได้นะครับสัมผัสตัวได้เด้อจับได้ใบได้เด้อนะครับผม
กวางเอ้ ยน่ารักจุงเบย บ่ลงบ่ลูกไม่ต้องลงหรอก อืม ไม่ลงเดี๋ยวเราค่ำมันค่ำแล้วลูกมันค่ำแล้วลูก มันค่ำแล้วมันค่ำแล้วจะกลับบ้านเอ้า นั่นไงเห็นไหนกวางเยอะแยะเลย